บทที่ 33 อวตาร ผู้คนที่อาศัยอยู่ในดาวดวงนั้น จะมีร่างกายที่ใหญ่โตกว่าพวกเราประมาณ2เท่า เราเรียกพวกเขาว่าเนฟาลามา ส่วนมนุษย์โลกจะเรียกพวกเขาว่ายักษ์ ในอดีตคนเผ่ายักษ์เคยมาอาศัยอยู่ร่วมกับเธอ แต่เนื่องจากมีความแตกต่างทางกายภาพค่อนข้างมาก คือตัวใหญ่เสียงใหญ่ หูกลาง ประกอบกับสภาพแรงโน้มถ่วงของโลกที่ไม่เอื้อต่อเผ่าพันธุ์ของพวกเขา คือเขาจะรู้สึกว่าตัวเองมีน้ำหนักมากกว่าปกติ เวลาทำงานอะไรจะเหนื่อยง่าย การเคลื่อนไหวจะเชื่องช้ากว่าตอนที่อยู่บนโลกของเขา เหตุนี้จึงทำให้พันธุกรรมของเขาค่อยๆเสื่อมลงในเวลาไม่นาน สุดท้ายสมาพันธ์จักรวาลจึงมีมติให้เขาย้ายกลับไปถิ่นฐานเดิม จะมีเหลืออยู่บ้าง ก็เฉพาะบางคนที่แคระแกร็นและผสมข้ามสาย จนมีขนาดใกล้เคียงกับมนุษย์ไปแล้ว ท่านโพเชตอบ อย่างนี้เองหรือครับ แล้วรูปเทวดาที่รายล้อมอยู่ล่ะครับ หมายถึงใคร เวลาที่ฉันมา ฉันไม่ได้มาคนเดียว ฉันมาพร้อมกับรูปธรรมชั้นสูงจำนวนมาก และในบรรดารูปธรรมจำนวนมากเหล่านั้น จะมีเพียง 24 รูปธรรม ที่มีความผูกพันแบบพิเศษกับฉัน ที่จริงคนในอดีตรู้เรื่องพวกนี้ดี พวกเขาจึงบันทึกเรื่องราวไว้ ผ่านคติความเชื่อ และเรื่องราวปรัมปราต่างๆ และใน 24 คนนั้นก็มีเธออยู่ด้วย เขาพูดแบบเพิ่มข้อสงสัยให้กับผม มีผมอยู่ด้วย แล้วมีความผูกพันแบบพิเศษกับท่านด้วย มันหมายความว่าอย่างไรครับ ผมถาม พวกเธอเรียกความผูกพันแบบใกล้ชิดลักษณะนี้ว่า อวตาร ซึ่งความหมายที่พวกเธอเข้าใจกัน คือเธอแบ่งภาคมาจากตัวฉัน ซึ่งก็จริง เพราะฉันคือรูปแบบทางพลังงานตั้งต้นของเธอ และทุกๆคนบนโลกด้วย ความหมายที่แท้จริง คือเธอและเพื่อนๆของเธออีก 23 คน ได้รับความไว้วางใจจากฉัน ให้มาทำภารกิจบางอย่างแทนตัวฉัน ซึ่งบางคนถึงกับอาสาไปเกิดเป็นมนุษย์ โดยมีฉันสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เหมือนกับที่ฉันกำลังปฏิบัติกับเธออยู่ในขณะนี้ เธอคือผู้ที่มีความผูกพันกับฉัน และรับอาสาไปทำหน้าที่บางอย่างแทนฉัน ฉันจึงต้องนำพาเธอไปทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ เพื่อย้ำเตือนความทรงจำก่อนที่เธอจะเริ่มงาน และในตำนานก็มีการบันทึกเรื่องราวของเธอไว้ว่า เธอคืออวตารคนสุดท้ายของมหายุคเก่า หรือเป็นคนที่10ของฉัน ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่มหายุคใหม่ ส่วนที่เหลืออีก14คนนั้น ยังไม่ถึงเวลาของเขา ดังนั้นคำว่าอวตารจึงมีความหมายตามนี้ เขาตอบ เรื่องมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนจังเลยนะครับ ผมแสดงความเห็น เธอแค่ฟังผ่านๆ เพื่อเป็นข้อมูลก็พอ เพราะวันหนึ่งที่เธอเกิดสภาวะ ความเข้าใจแล้ว เธอถึงจะนึกขึ้นได้ว่า เธอเคยรู้เรื่องนี้มาแล้ว จากการบอกเล่าของฉัน เขาพูด แต่พอท่านพูดให้ฟัง ผมก็เกิดความกระหายใคร่รู้อย่างมากนะสิครับ ผมตอบ เอาเป็นว่า คนที่ได้ชื่อว่าเป็นอวตารของฉัน แล้วมีความเชื่อมโยงกับเธอมากที่สุด ก็คือคนที่เธอเรียกเขาว่าพระพุทธเจ้า โห ยิ่งเป็นเรื่องพระพุทธเจ้า ยิ่งทำให้ผมสนใจ อยากรู้อยากเห็นมากขึ้นไปอีก ท่านโปรดเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ผมพูดด้วยความตื่นเต้น รายละเอียดแบบเจาะลึกนั้น เราค่อยเดินทางย้อนอดีตไปดู ให้เห็นกับตากันดีกว่า แต่ฉันจะเล่ากระบวนการเกิดของเธอให้ฟังก่อน เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นก็แล้วกัน เขาพูด ดีครับ ดีครับ ในบรรดาคนที่จะมาทำหน้าที่แทนฉัน ทั้งหมด 24 คนนั้น มีเพียง 5 คนที่อาสาไปเกิดเป็นมนุษย์ ส่วนอีก 19 คนจะไปในลักษณะเหมือนปลอมตัวเป็นมนุษย์ เพื่อทำภารกิจอะไรบางอย่างเท่านั้น ดังนั้นจิตสำนึก จิตวิญญาณของเขาจะยังรู้สึกว่าเป็นเขาอยู่ ซึ่งมันจะต่างกับ 5 คนที่อาสาไปเกิดเป็นมนุษย์ เพราะเขาจะลืมทุกสิ่ง เหมือนกับที่มนุษย์ทุกคนเป็นกัน แต่การไปเกิดแบบนี้จะต้องมีกระบวนการที่ซับซ้อน ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีทางชีววิทยา ผสมกับจิตวิญญาณวิทยา โดยวิธีการทำนั้น ฉันไม่ขอเล่าตรงนี้ เพราะมีรายละเอียดค่อนข้างมาก ตอนนี้พวกเธอมาในบทบาทของผู้ดูแลโลก ไม่ได้มาด้วยการอาสามาเกิดจากต้นกำเนิด แต่พวกเธอทั้งห้ามีความปรารถนาที่จะไปทำภารกิจแทนฉัน ครั้งนั้นฉันจึงได้ใช้วิธีปลูกถ่ายธาตุตั้งต้นแห่งดวงจิตของเธอทั้งห้าเข้าไปปฏิสนธิในภพชาติแรก เป็นมนุษย์ที่มีธาตุพื้นฐานของสัตว์โลก เพื่อภพชาติถัดไปจะได้เกิดเป็นมนุษย์ผู้อยู่ในสภาวะแห่งการลืมได้สมบูรณ์แบบ โดยคนที่หนึ่ง ฉันเอาธาตุตั้งต้นของสัตว์ปีกคือไก่ ซึ่งมีธาตุตั้งต้นเป็นแบบธาตุลม คนที่สอง ฉันเอาธาตุตั้งต้นของสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษขนาดใหญ่กว่างูทั่วๆไป ซึ่งมีธาตุตั้งต้นเป็นธาตุไฟ คนที่3ฉันเอาธาตุตั้งต้นของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำคือเต่า ซึ่งมีธาตุตั้งต้นเป็นธาตุน้ำมาบรรจุ คนที่4ฉันเอาธาตุตั้งต้นของสัตว์บกเลี้ยงลูกด้วยนมที่กินพืช คือวัวมาปลูกถ่ายไว้ ซึ่งมีธาตุตั้งต้นเป็นธาตุดิน และสุดท้ายคนที่5ฉันเอาธาตุตั้งต้นของสัตว์บกที่กินเนื้อ คือสิงโต ซึ่งมีธาตุตั้งต้นเป็นธาตุทอง และนี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมพวกเธอจึงมีแท่งผลึกแห่งความทรงจำเป็นของตนเอง ปรากฏอยู่บนโลก และเธอก็มีสิทธิ์มีเสียงในการขับเคลื่อนโลกได้ด้วยความชอบธรรม ท่านโพเชอธิบาย น่าทึ่งมากเลยครับ ผมพูดแสดงความแปลกใจ เอาเท่านี้ก่อน รายละเอียดเธอค่อยไปดูเอาเอง เขาพูด หลังจากที่ได้ยินเสียงคนตะโกนจากนอกอุโบสถมาว่า พระราชาเสด็จแล้ว ไม่นานผมก็เห็นเสนาบดีหลายคน เดินเข้ามาในโบสถ์พร้อมกับข้าราชบริพารที่ช่วยกันยกตั่งไม้ปิดทองทั้งตัว ขนาดไม่ใหญ่นักเข้ามาด้วย จากนั้นเสนาบดีคนหนึ่งก็เดินตรงมายังผม ท่านไกรสอนท่านมานั่งตรงนี้ เหนือหัวจะประทับและทอดพระเนตรพระพุทธรูปณจุดนี้ เสนาบดีคนนั้นพูดพร้อมกับชี้ไปที่ด้านข้างตั่ง ขอรับ ผมได้ยินเสียงของผมตอบกลับไป และรู้ตัวว่าขณะนี้ผมชื่อไกรสอนขณะที่คนทั้งหมดในอุโบสถอยู่ในความเงียบ ไม่มีใครทำอะไร ไม่มีใครพูดอะไร ต่างคนต่างนั่งพับเพียบ และก้มหัวเอามือสองข้างกุมไว้ที่หน้าตัก สมเด็จพระอินทราชาเจ้าเสด็จแล้ว หนึ่งในเสนาบดีที่ยืนอยู่หน้าประตูตะโกนออกมาผมเหลือบมองออกไปที่ช่องประตู ก็เห็นภาพของชายฉกรรจ์หลายสิบคนกำลังวางเกี้ยวลงกับพื้น และเห็นชายชราอายุราว80 ปี ค่อยๆเดินลงมา โดยมีนางสนมหลายคนคอยประคองเข้ามาในโบสถ์ จากนั้นเขาก็เดินตรงมายังตั่งที่เตรียมไว้ ซึ่งมันตั้งอยู่ข้างๆผมพอดีขณะที่เขาเดินเข้ามา ทุกคนที่กำลังหมอบกราบอยู่กับพื้นห้อง ก็เปล่งเสียงขึ้นมาพร้อมกันว่า ขอเจ้าเหนือหัวทรงพระเจริญ ช่างน่าประทับใจจริงๆ งดงามกว่าที่ฉันจินตนาการไว้มากทีเดียว เสียงของพระราชาพูดขึ้น ก่อนที่จะทรุดตัวลงกับพื้น และกราบพระพุทธรูปองค์นั้น3 ครั้ง ทำให้ทุกคนในห้องพร้อมใจกันหันหน้าไปทางพระพุทธรูปแล้วกราบ3ครั้งเช่นกันช่างเป็นพุทธปฏิมากรรมที่งดงามและเปี่ยมด้วยบารมีจริงๆข้าขอบใจเจ้านะที่ทำให้ข้ามีโอกาสได้ชื่นชมพระบารมีของพระองค์ผ่านฝีมือของเจ้าไกรสอน พระราชาหันมาพูดกับผมโดยที่พระองค์ยังคงนั่งอยู่กับพื้นรับด้วยเกล้าพะยะค่ะไกรสอนตอบ จากนั้นผมก็เห็นนางสนมหลายคนค่อยๆคลานเข้ามาเพื่อที่จะประคองพระราชาให้ลุกขึ้นไปนั่งบนตั่งที่เตรียมไว้ไม่ต้องข้าไม่กล้านั่งบนนั้นต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ดอกเขาหันไปพูดกับนางสนมที่กำลังจะประคองเขาให้ลุกขึ้น นี่คงเป็นโอกาสเดียวในบั้นปลายชีวิตของข้าที่จะได้ทำสิ่งนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาตลอดชีวิตของข้าไม่เคยนึกถึงพระองค์มาก่อนจนกระทั่งเจ้ามาบอกกับข้าว่ายังมีองค์พระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งพระองค์ที่จะเสด็จมาอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าในกาลอนาคตขอบใจเจ้าจริงๆที่ทำให้ข้าได้มีโอกาสทำสิ่งนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงการได้ชื่นชมพระบารมีผ่านรูปจำลองนี้ข้าก็รู้สึกปลาบปลื้มจนแทบกลั้นน้ำตาแห่งความปิตินี้ไม่อยู่เขาหันมาพูดกับผมด้วยดวงตาที่กำลังเอ่อด้วยน้ำตารับด้วยเกล้าพะยะค่ะเสียงไกรสอนตอบรับสิ่งที่ข้าได้กระทำในครั้งนี้หวังว่าจะเป็นเครื่องย้ำเตือนให้กับอนุชนรุ่นหลังได้รำลึกถึงพระองค์ขอให้พุทธศักขีแห่งนี้จงยั่งยืนสถาพรจวบจนวันที่พระองค์จะเสด็จมาอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตด้วยเทอญสาธุ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือพร้อมกับยกมือพนมท่วมหัวเพื่อสาธุการสาธุสาธุสาธุทันทีที่พระอินทราชาพูดจบทุกคนที่อยู่ในอุโบสถทั้งหมดก็พร้อมใจกันกล่าวคำสาธุอย่างพร้อมเพรียงกัน